สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลย ที่คุณครูให้หนูตอบคำถามนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสาร นักเรียนเปิดสมุดของตัวเองดูควบคู่ไปด้วยนะคะ ว่าตอบถูกหรือไม่นะคะ ให้หนูตรวจของตัวเองไปได้เลยนะคะ ถ้าถูกก็กาด้วยปากกาสีแดง ถ้าผิดก็กาผิดนะคะ ข้อที่ 1 การเกิดน้ำค้าง เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพ เพราะเหตุใด ข้อนี้ตอบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ก็คือมันสามารถ กลับมาเป็นหมุนเวียนกลับมาเป็น ของเดิมได้ใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 การควบแน่นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใด ตอบเป็นการเปลี่ยนแปลงทางอะไรคะนักเรียน ทางกายภาพนะคะ การควบแน่นมันก็สามารถหมุนเวียนกลับมาเป็นของเดิมได้เช่นเดิมเช่นกันนะคะ ข้อที่ 3 การระเหิดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใด ข้อนี้ตอบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ การระเหิดก็เหมือนกับว่าเอาลูกหมินที่เป็นของแข็งใช่ไหมคะ วางไว้มันจะ กลายเป็นแก๊สนะคะ เขาเรียกว่าการระเหิดมันสามารถกลับมาเป็นของเดิมได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 การละลายของน้ำตาลทรายเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใด การละลายของน้ำตาลทรายก็คือเอาน้ำตาลนะคะที่มีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ น้ำตาลทราย เอามาละลายกับน้ำใช่ไหมคะ มันก็กลายเป็นน้ำหวาน มันก็ยังมีคุณสมบัติเหมือนเดิม มันไม่ได้เกิดเป็นสารใหม่ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ข้อที่ 5 การทำเปเปอร์มาเช่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใด การทำเปเปอร์มาเช่ก็คือการเอากระดาษนะคะ เปเปอร์ก็คือกระดาษ เปเปอร์ภาษาอังกฤษแปลว่ากระดาษนะคะ กระดาษมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเอามาแช่น้ำหรือว่ามาทากาว แป้งเปียกอย่างเนี้ย แล้วก็มาติดเป็นรูปตุ๊กตา เป็นรูปกระปุกออมสินนะคะ ที่หนูเคยเห็น ครูไม่รู้ว่าหนูเคยเห็นหรือเปล่านะคะ ก็คือเป็นการทำลักษณะอย่างนั้นก็คือการฉีกเศษกระดาษเล็กๆมาทำเป็นมาติดนะคะ มาติดใช้แป้งใช้กาวแป้งเปียกหรือว่าใช้น้ำนะคะ คุณสมบัติ มันก็จะเป็นกระดาษเหมือนเดิมใช่ไหมคะแค่มันมีขนาดเล็กลงมันไม่ได้เกิดสารใหม่ มันก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ข้อนี้ ข้อที่ 6 การเกิดฝนกรดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใด ฝนกรด ก็คือน้ำฝน จากท้องฟ้าตกมาโดยชั้นบรรยากาศที่อากาศที่มีมลพิษนะคะมันก็ทำปฏิกิริยากันก็กลายเป็นฝนกรดนะคะ การที่มันทำปฏิกิริยาเคมีกันเนี่ย นะคะมันก็จะมีกรดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่ามันจะเกิดสารใหม่ ใช่ไหมคะนักเรียน การที่มันเกิดสารใหม่ขึ้นแสดงว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะข้อนี้ ต่อไปข้อที่ 7การเผาไหม้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใดการเผาไหม้นี้คุณครูเคยสอนหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็คือเหมือนกับเอาไม้ฟืนหรือว่ากระดาษหรือยังไงก็ได้มาจุดไฟเผาไหม้นะคะเกิดเป็นเชื้อเพลิงมันก็เกิด สารใหม่เกิดขึ้นอย่างน้อยก็เกิดฟันพิษใช่ไหมคะเกิดแก๊สพิษขึ้นมานะคะ เกิดกระเมา แล้วของที่ นักเรียนเผาไหม้นะคะเหมือนไม้ฟืนเมื่อนักเรียนนำไปเผาไหม้นะคะมันก็กลายเป็นขี้เถ้าใช่ไหมคะนักเรียนมันไม่สามารถกลับมาเป็นไม้ฟืนในสภาพเดิมได้แล้วใช่ไหมคะมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ มาต่อไปข้อที่ 8 การเดือดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใด การเดือดก็คือเหมือนกับเอาน้ำเดือดใช่ไหมคะน้ำตั้งไฟเดือดกลายเป็นไอแล้วถ้าเราลดอุณหภูมินะคะมันก็จะกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะการเดือด มาต่อไปข้อที่ 9 การจุดพลุเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพเพราะเหตุใดจุดพลุนะคะนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะที่จุดรูปประทัดจุดพลุเวลา เราแก้บนอะไรอย่างเนี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเกิด เวลานักเรียนจุดนักเรียนก็เห็นเปลวไฟใช่ไหมคะเห็นมีฟันเกิดขึ้น แล้วรูปประทัดรูปพลุมันก็กลับมาเป็นของเดิมไม่ได้แล้วนะคะมันมีกลิ่นด้วยนะคะแสดงว่ามันเกิดสารใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะกลับมาเป็นของเดิมไม่ได้ก็แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ถูกกี่ข้อนักเรียนใส่คะแนนให้ตัวเองด้วยนะคะใคร คุณครูให้ฟรี1ข้อข้อนี้นะคะ10คะแนนนะคะ เขียนตัวเองเลยเขียนคะแนนของตัวเองเลยนะคะ ให้ฟรี1ข้อ ต่อไปนะคะ ไปนี่อันนี้เป็นแบบฝึกท้ายบทที่3นะคะเป็นแบบฝึก สดๆเลยที่นักเรียนเพิ่งทำเมื่อคาบที่แล้วนะคะ แบบฝึกท้ายบทที่3การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้นะคะมี2ข้อแต่วันนี้ครูเฉลยแค่ข้อเดียวก่อนนะคะ อันนี้คุณครูขอให้หนูเขียนใหม่นะคะ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่จะทำผิดนะคะ นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเขียนเลยค่ะ แบบฝึกท้ายบทที่ 3 การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ ข้อที่ 1 นักเรียนส่วนใหญ่จะเอาคำตอบอะไรมาตอบคุณครูไม่รู้จักรยานขึ้นสนิมเลยเนี่ยครูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันใหม่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำผิดกัน ให้ทุกคนทำใหม่หมดเลย เอาเขียนข้อที่ 1 เขียนจุดลงไปด้วยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้แตกต่างจากการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้อย่างไรนะคะ แสดงว่านักเรียนต้องให้ความหมายของคำสองคำนี้เอาไว้เปรียบเทียบกันว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นักเรียนต้องให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้มีลักษณะอย่างไร นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้มีลักษณะอย่างไร เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะนักเรียนเขียนความแตกต่างของสองตัวเนี้ยให้คุณครูมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอนักเรียน ทำข้อที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้หนูทำเขียนผังมโนทัศน์ เปิดหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า 133 เขียนผังแผนผังมโนทัศน์นะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ หน้า 133 นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งในอัลบั้มนะคะ ให้เรียบร้อย เขียนชื่อเรียบร้อย คุณครูขอลายมือสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ